United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง สนุกลุ้นมันตามไลน์แอดที่คุณเห็น กลับมาเจอกันกับ United Unlock กันแบบนี้เหมือนเช่นเคยกับการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของพวกเรา ที่ยังคงอัดแน่น และจัดหนักจัดเต็มเหมือนเคย ซึ่งในวันนี้มีข่าวคราวมาอัปเดตแบบสุดเข้มข้น เน้นๆ มาฝากกัน และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปดูข่าววันนี้กันเลยแล้วกัน ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เอริก เทนฮากกล่าวถึงอังเดร โอนาน่าในทวารคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของผู้รักษาประตูเลยก็คือการไม่เสียประตู แต่ก็คงทำไม่ได้ด้วยตัวเองเพียงคนเดียว นักเตะในแนวรับก็ต้องเล่นด้วยกันอย่างเข้าขากันด้วย แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ความสามารถของผู้รักษาประตูเองก็สำคัญ ปัจจุบันฟุตบอลต้องเน้นสร้างเกมจากแดนหลัง และการไล่บอลหน้ากรอบเขตโทษ โดยเฉพาะจากผู้รักษาประตู ซึ่งโอนาน่าก็มีเรื่องนี้ทั้งคู่การได้เขามาจึงเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยแหละ ผมคิดว่าด้วยร่างกายและจิตใจของเขา เขารู้ดีว่าจะชนะยังไง เพราะเขามีความกระหายที่จะคว้าแชมป์เอามากๆ ผมเชื่อเลยว่าเขาจะช่วยให้ขยับสู่มาตรฐานที่ดีขึ้นไปได้ และที่สำคัญโอนาน่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับลิซานโดร มาร์ติเนสที่อาแจกอัมสเตอร์ดัมอยู่แล้ว การได้เซนเตอร์ฮาฟกับผู้รักษาประตูที่รู้ใจกันเป็นอย่างดีเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ มาตรฐานของพรีเมียร์ลีกตอนนี้มันสูงมากๆเลยทีเดียว ดังนั้นแมนยูเองก็ต้องมีมาตรฐานที่สูงขึ้นไปด้วย เดลี่เมลได้รายงานว่าแอนโทนี อีเลงกาปฏิเสธการย้ายมาร่วมทีมเอเวอร์ตันหลังจากได้พูดคุยเรื่องแผนงานต่างๆแล้ว เนื่องจากอีเลงกามองว่าตัวเองไม่เหมาะสมกับแท็กติกของกุนซืออย่างชอนไดเลย ตอนนี้อีเลงกาจึงเดินทางไปพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมเพื่อ pre-season tour ที่อเมริกา และได้แต่หวังว่าจะระเบิดฟอร์มจนเข้าตากุนซืออย่างเอริกเทนฮากจากที่ฤดูกาลก่อนได้เป็นตัวจริงในเกมลีกเพียงแค่ 5 นัดเท่านั้น หรือไม่ก็ลุ้นว่าจะมีทีมอื่นยื่นข้อเสนอมาหรือเปล่า เนื่องจากแมนยูต้องพยายามขายนักเตะออกไป เพื่อหาทุนซื้อกองหน้าตัวใหม่ตามที่เทนฮากต้องการ แต่ล่าสุดเทเลกราฟได้รายงานว่าแมนยูตกลงขายอีเลงกาให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในราคา 15 ล้านปอนด์เท่านั้นเอง ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่าหลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงปากเปล่าเพื่อขายอเล็กซ์เตลิสให้กับอัลนาเซอร์ในราคา 4 ล้านปอนด์และอัลนาเซอร์เองขอเวลาเตรียมเรื่องต่างๆอีกระยะหนึ่ง ล่าสุดสโมสรซาอุตัดสินใจว่าจะทบทวนดีลนี้ใหม่แล้ว และอาจจะหันไปมองหาผู้เล่นตำแหน่งเดียวกันจากในตลาดนักเตะซาอุแทน จูเซปเป้ บาโรเน่ CEO ของฟิออเรติน่ากล่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอซื้อโซฟิยาน อัมราบัชมาร่วมทีม ดังนั้นจึงได้บอกกับเขาให้โฟกัสกับการเล่นให้กับฟิออเรติน่าไปก่อน ส่วนทางฟาบริซิโอ โรมาโน่ได้บอกว่าแมนยูโฟกัสกับการคว้าตัวรามุส ฮอยลุนจากอตาลันตาก่อนเป็นอันดับแรก ส่วนมิดฟิลด์นั้นค่อยมาว่ากันทีหลัง จานปิโอเรเกสเปรานีกุนซือของอาตาลันตากล่าวกับสกายอิตาเลียว่ายังไม่รู้เลยว่ารามุสฮอยลุนจะอยู่กับทีมอาตาลันตาต่อไปหรือย้ายออกแต่หวังว่าสโมสรจะได้ค่าตัวจากการขายที่ 80-100 ล้านยูโรเพราะฮอยลุนเองเป็นนักเตะที่ดีที่สุดคนหนึ่งของโลกหรือถ้าไม่ดีที่สุดในโลกก็เป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงมากๆด้านแคนคาสเซิลนักข่าวของ Sunday Times ได้รายงานว่าดาบิด เดเคอาไม่สนใจจะไปเป็นตัวแทนของอังเดรโอนาน่าที่อินเตอร์มิลานซึ่งทางอินเตอร์เองคงจ่ายค่าเหนื่อยไม่ไหวแน่ๆและมีแนวโน้มที่ดีที่จะได้ยานซอมเมอร์มาทดแทนแล้ว และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน EP นี้ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆเพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจจารย์บีปีศาจแดงและหากเพื่อนถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกนะครับส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ